คูณไหม
นี่ยันอิติปิโสแปดทิศ
อืมที่ใช้ลงเหรียญเนี่ย
ที่ใช้ลงเหรียญ
อ๋อ
เนี่ยยันอิติปิโสแปดทิศ นะพระยันนี้ท่านให้ลงผ้าประเจียดใช้ได้ทุกประการ นะ ทางลงทนแคล้วคลาดและเป็นเมตตาด้วยลงแล้วเสกด้วยตนเองวิเสเส ดีนักแล นะครับเนี่ยเรื่องราวของพระเวทแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เข้าถึงยันมหาละรวย
โอ้
ได้เข้าถึงยันมหาละรวย เนี่ย ต้องบอกว่า นี่คือตำรายันของวัดถ้ำขุนแผน นี่ยันมหาละรวย เพื่อนๆดูนะ นี่ ยันนี้ให้ลงผ้าเช็ดหน้า ทุกวัน นะเช้าทุกวันมีตบะเดชะดี นักแลเป็นที่รัก ชอบของคนทั้งหลาย ใครไม่รู้จักก็จะนะรู้จักเราดังญาติพี่น้อง ฉะนั้นถ้าคุณได้แขวนหรือได้ใช้ยันมหาละรวยคนแปลกหน้าก็คุณจะรักคุณดุจพี่น้อง นี่มิตรสหายมีอำนาจดังพญาราชสีห์ ไม่ต้องแปลกใจทำไมผมถึงใช้เหรียญนี้ นะมีอำนาจดังพญาราชสีห์ถึงใครจะทำมาเป็นหาฝนก็มิถูกเลย ต่อให้ใครยิงใครทำอะไรมาเนี่ยลูกกระสุนสาดมาเป็นหาฝนก็มิถูกเลยเป็นมหาอุดกันภัยอันตรายทั้งปวงใครได้มาพบยันนี้ เป็นบุญลาภอันประเสริฐของผู้นั้น ให้ทำให้จงได้ ถ้าไม่ทำเป็นคนอาภัพแล หมายความว่าใครที่ได้มาเจอยันนี้และเรียนยันนี้จงเรียนให้จงสำเร็จ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
กราบขอบคุณถ้าเกิดว่าคนที่ เขาเรียกอะไรนะ มียานเล่นของ
ใช่ใช่
เขาจะรู้
นั่นแหละพี่เขาเล่นของเลยนะครับ
นี่คือเหรียญที่ผมใช้
อืม
นี่ผมไม่รู้นะว่าเพชรผมหลุดไปเม็ดหนึ่งเนี่ย
เออ เราพี่ใส่ทุกวัน
ใส่ทุกวันเพชรหายไปเม็ดนึงยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาอีกข้างจะเท่ากัน
อ่า
เอาอีกฝั่ง
สั่งกระจายสีแดงฝั่งนู้นเท่าไรแบ่งเหรียญละเท่าไรครับอาจารย์
อ่ะเหรียญมหาละรวยนี่
อยากได้มาหาละรวย
อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆเงินก็เข้ามา
อืม
ก็บอกว่า ลูกน้องผมทีมงานผมแขวนทุกคนเนี่ย ก็สบายทุกคนไม่เคยลำบากเลย
ของต้องมีพี่ น่าใช้สุดแล้วครับมหาละรวยผมใช้อยู่อาจารย์มีเยอะอย่าแบ่งแพงนะครับวันนี้อยากได้มาใช้จริง
มหาละรวยเนี่ย
มีไม่เยอะแล้วเหลือไม่เยอะแล้วนะ
ถุงเนี้ย นี่คุณใส่หัวใจรัวๆมาก่อน
ผมเช่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว 2,500
นี่
ผมก็แขวนพี่ปอนพาณิชย์
ใช่ไหมน้องปอนนะ
โอ้โห มหาละรวยตอนนี้คนหากันมากครับแต่ของไม่มีเลย
ไม่ มีมหาละรวยนี่ไม่มีเลยเหลือแค่ถุงเดียว
แบ่งได้ครับพี่
นี่ เอาล่ะเหรียญที่คิดว่าจะไม่ได้เห็นแล้วนะ
โอ้โห เป็นเหรียญมหาละรวยครับพี่
เหรียญมหาละรวยเหรียญที่เห็นผมแขวนนะประจำกายนี่แหละครับ
หยิบออกมาเขาดูหน่อย
โอ้โห
ครับเป็นอีกฝั่งก็เป็นยันอันนี้นะ
สุดยอดของดีเลยครับวัดทำคุณแผน
เอา ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ
ปิด 2,000 เดี๋ยวสักครู่นะพี่เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะไม่ได้เปิดครับใจเย็นพี่ พี่โอ๊ตจะไม่ได้เปิดนะพี่นะแป๊บหนึ่งนะที่แบบว่าใช้แล้วมีเมีย 2-3 คนอยู่บ้านเดียวกันได้มีไหมครับ <laughs> โอ้โห
ฮะ
แล้วบอกคุณเจ้าคุณผงดีเหมือนเหรียญยันดวงไหมครับอาจารย์เหมือนกันครับ3 ดวงกับมหาละรวย2 เหรียญนี้พอเอาอยู่หมด ผมห้อยเหรียญมหาละรวยตรงกลางด้านล่างเป็นเหรียญดวงครับแขวนดีตลอดทาง
ก็ผมใช้อยู่นี่แหละครับ
นี่แบบพี่โอ๊ตใช้เลย
ที่เวลาผมออกไปทุกรายการอ่ะแต่ละรายการก็จะขอผม
อยากได้ครับพี่ปังปอน
อ้าว นี่มีแค่ถุงเดียวนะ นี่ อยู่เฉยๆไม่ต้องทำงานหนักยิ่งเปิดธุรกิจ ยอดก็จะเด้งเข้าบัญชีทุกวัน ยอดขายของทุกสาขาก็จะเข้ามาทุกวันออเดอร์ก็จะเข้ามาทุกวัน เนี่ยยันเนี้ย ไปเอาหนังสือในรถให้พี่หน่อยโอ
แล้ว
หนังสืออยู่ในรถโน้ตอะรถเบนซ์อะไป
น่าใช้ที่สุดแล้วครับเหรียญดวงวัดถ้ำขุนแผน
หนังสือ รามพระเวทปกสีฟ้า
รอครับมหาละรวยตอนนี้แทบจะไม่หาไม่เจอแล้ว
อันนี้คือของวัตถุมงคลของเจ้าสัว
โอ้โห
วัตถุมงคลของคนมีกระตัง แล้วถ้าทำไม่ถึงใช้ไม่ได้
ใช่พี่ เหรียญหลังยันเขียนชื่อเราไปด้วยพี่ปอนพานิช โอ้โห
ของจริงน้องวันนี้ของจริง
น่าใช้จริงครับผมบอกเลยเผชิญฝ่าวิกฤตชีวิตได้มาก็เพราะเหรียญมหาละรวยไม่ว่าทุกข์จะหนักแค่ไหนขอพรเหรียญวัตถุมงคลวัดถ้ำขุนแผนชีวิตจะดีขึ้น ลองใช้ดูนะครับเหรียญยันโบราณสร้างและเสกถึงมากพี่แบงค์โพธาราม
เนี่ยคือใครที่แขวนของวัดถ้ำนะ ชีวิตไม่เคยเลยที่จะเจอทางตัน
ใช่โอ้โห
นี่แล้วเหรียญมหาละรวยเนี่ยเป็นเหรียญที่ ไม่คิดว่าจะเจอทีนึงเป็นถุงแบบเนี้ย
ใช่ โด่งดังมากครับตอนนี้เหรียญวัดถ้ำขุนแผนโดยเฉพาะเหรียญมหาละรวย แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์
อ่ะ เดี๋ยวคุณจะไม่รู้เกี่ยวกับ เรื่องยันมหาละรวย
โอ้
นะฮะ แล้วก็เอาแบบ พอแดงรุ่นแรกแท้ไหม
แท้ไหมครับองค์นี้
แล้วสภาพแบบนี้ต้อง สนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่
แท้ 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 สวยขนาดนี้ต้องมีริมล้าน
ถ้าจะให้ริมร้านได้ต้องดำปิด
โอ้โหแท้ดูง่ายเลย500,000ก็ไม่แพงครับองค์นี้
ถ้าอยู่หลักหลายหลายแสนนะมันต้องหลายหลายแสนอยู่แล้วครับถ้าสภาพนี้
ใช่ สวยครับแต่ดูง่ายดูโคตรง่ายเลย
วิธีการดูแท้หยิบมาคุณเห็นเม็ดตาไหม งานแกะบล็อกสดเม็ดตาลึกถุงใต้ตา นี่มัดกล้ามเนื้อ
600,000สบายสบายสวยขนาดนี้ต้องมีริมร้านผิวสีมันเทศใช่เลย
นะอันนี้คือสภาพลมดำหลุดออกไปเยอะ
โอ้โหพี่ปีละส่งดาว50 ดวง
สวัสดีครับพี่พีราช
อ๋อพี่ปีละ ลุงรุ่นแรกชอบลุงแรก <laughs> แท้แน่นอนดูง่ายแบบนี้เจอใจตังเลย
นี่ฮะพระแท้ดูยากตรงไหนตัวหนังสืองานแกะบล็อกสดแต่คำว่าพระครูนี่ดู
ไม่ถึง500,000ผมเช่า โอ้โห คมจริงครับ เหรียญนี้เข้าใจง่าย
เห็นไหม พระแท้เนี่ยเก๊ไม่มีทางที่จะคมเท่าแท้ แต่เพราะว่าคุณไม่เคยเห็นแท้คุณไม่รู้ว่าเลยไม่รู้ว่าแท้คมยังไง
พี่ปิราชมารอเก็บเหรียญพ่อลุงแน่นอน
อ่ะมาก่อนที่จะไปเหนือสิ่งอื่นใด อ่ะเอาหนังสือมานี่
อื้อหือ
ไม่รู้ว่า มีคนคัดให้พี่ปิล่าไปหรือยังเนี่ย
คัมภีร์ โอ้โห แกะบล็อกสดโอ้
นี่คำคือคัมภีร์พระเวท
อืม
นะครับ นี่คือคัมภีร์พระเวท
อือหือ
ของวัดถ้ำขุนแผน
โอ้โห สุดจริง
นี่ ฉะนั้นนี่คือนะอันนี้ ลงในพระขัน
อื
พระโศกก็มาเรียนที่นี่
ม ใช่พระโศกบางกอก โอ้โหสุดจริง
นี่วิชาลงพระขันวิชาลงกระบอง
อืม
นี่ นะครับ
โอ้โห สุดจริงพี่ โอ้ยังจ้ะ
นี่ยานอิติปิโสแปดทิศ
ที่ใช้โรงเรียนเนี่ย
ที่ใช้ลงเหรียญ
อ๋อ
เนี่ยยานอิติปิโสแปดทิศ
โอ้โห
นะพระยันนี้ท่านให้ลงพระประเจียดใช้ได้ทุกประการ นะ ทางลงทนแคล้วคลาดและเป็นเมตตาด้วยลงแล้วเสกด้วยตนเองวิเสเส ดีนักแล นะครับเนี่ยเรื่องราวของพระเวทแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เข้าถึงยันมหาละรวย
อืม โอ้โห
ได้เข้าถึงยันมหาละรวย เนี่ย ต้องบอกว่า นี่คือตำรายันของวัดถ้ำขุนแผน นี่ยันมหาละรวย เพื่อนๆดูนะ นี่ ยันนี้ให้ลงผ้าเช็ดหน้า ทุกวัน นะเช้าทุกวันมีตบะเดชะดี นักแลเป็นที่รัก
อืม
ชอบของคนทั้งหลาย ใครไม่รู้จักก็จะนะรู้จักเราดังญาติพี่น้อง
อืม
ฉะนั้นถ้าคุณได้แขวนหรือได้ใช้ยันมหาละรวยคนแปลกหน้าก็คุณจะรักคุณดุจพี่น้อง
โอ้โห
นี่มิตรสหายมีอำนาจดังพญาราชสีห์
อืมโหสุดจริง
ไม่ต้องแปลกใจทำไมผมถึงใช้เหรียญนี้
อืม
นะมีอำนาจดังพญาราชสีห์ถึงใครจะทำมาเป็นหาฝนก็มิถูกเลย
อืม
ต่อให้ใครยิงใครทำอะไรมาเนี่ย
อืม
ลูกกระสุนสาดมาเป็นหาฝนก็มิถูกเลยเป็นมหาอุดกันภัยอันตรายทั้งปวงใครได้มาพบยันนี้ เป็นบุญลาภอันประเสริฐของผู้นั้น
โอ้โห
ให้ทำให้จงได้
อืม
ถ้าไม่ทำเป็นคนอาภัพแล
อืม
หมายความว่าใครที่ได้มาเจอยันนี้และเรียนยันนี้จงเรียนให้จงสำเร็จ
อืม
เห็นไหมครับ ตรงนี้คือนามหมายความว่าพระยันเนี่ย เมื่อก่อนถ้าไปแถวโพธารามปู่อินจะทำยันมหาละรวย
อืม
นะขอซื้อเขาเขาไม่ขาย แต่ตรงกลางยันน่ะเขาจะเขียนชื่อตัวเองไว้
อ๋อหนึ่งเดียวจริงๆที่อื่นไม่มีผมเขียนชื่อใส่เหรียญได้เลยใช่ไหมครับ
นะ ได้
อืม
นะใส่กระดาษเทปกาวแล้วก็แปะลงไป
อืม
ในแอดมินผมมองหน้าแล้วเริ่มจะใช้เริ่มจะเล่นของบ้างแล้วนะ
แบ่งเหรียญแล้วเท่าไหร่ครับอาจารย์อยากได้เลย
อันนี้ก็จะมีประวัติหลวงปู่ยิ้มว่าใครที่มาเป็นศิษย์ปู่ยิ้มมั่ง เนี่ยศิษย์ปู่ยิ้มจะมีใครมั่งอ่ะเนี่ย มีศิษย์มาพร้อมหน้าพ่อเปลี่ยนวัดใต้พอดีวัดเหนือพ่อดอกไม้ นะวัดหนองขาวพ่อเกี้ยงเขาใหญ่
อืม
พ่อ นะลุ่นเก้ายอด นะพ่อลุงท่ากระบือพ่อพวงหนองกระโดน
โอ้โห
พ่อพิงวรจันทร์ เนี่ยที่มาหมดอ่ะ
อืม
อ้าวเนี่ยอันนี้ก็คือตำราของวัดหนองบัว
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR